สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ก็ยังมาอยู่ที่แฟลตอีกจ้าพี่น้องยายตุ๋ยก็จะมาอัปเดต หลังจากที่เมื่อวานมาดูคนตัดหญ้า แต่เขายังตัดไม่เสร็จนะคะ ก็คือยังดู รกยุ่งเหยิงอยู่ วันนี้เขาก็ มาอีกรอบนึงแล้วก็มา ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูว่า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมัน ดูสะอาดดูโล่งหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ที่เขาตัดหญ้าไปเมื่อวาน ที่ยายตุ๋ยบอกยังไม่ได้ทำความสะอาดตอนนี้คือเขาก็เก็บเศษขยะเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องก็เตรียมใส่ถุงเอาไว้ อันนี้ก็คือด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นที่ตากผ้านะคะ คือสำหรับเวลา หน้าร้อนใครอยากจะเอาผ้ามาตากตรงนี้ก็ได้หรือว่าใคร ไม่อยากจะตากก็เอาไว้มีเครื่องอบแห้งอยู่นะคะ และนี่ก็คือบริเวณด้านข้างนะคะ ที่ยายตุ๋ยทำคลิปไปคราวที่แล้วก็คือเขายังไม่ได้มาเคลียร์ ตอนนี้ก็คือตัดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ตัดซะเกลี้ยงเลย แล้วก็เคลียร์เรียบร้อย แต่ข้างหน้ายังไม่ได้ไปดู เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก็ โอเคก็จะประมาณนี้ ก็คือ เรียบร้อย เคลียร์เรียบร้อยแสดงว่า โหงานหนักมากเลยนะพี่น้องเนี่ยงานหนักมากๆเลย โอเค เรียบร้อย เคลียร์เสร็จ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องไปหาไม้กวาดก่อนพี่น้อง ไม้กวาดตรง ประตูทางเข้าเพราะว่าที่เขาตัดหญ้าตัดอะไรแล้วทีนี้มันกระเด็นกระดอน เข้ามาข้างในเนาะ และนี่ก็คือ งานของยายตุ๋ยที่ปกติยายตุ๋ยมาทำพี่น้องก็คือ นี่แหละทางเดิน เพราะว่าคนที่เขาอยู่ ในแฟลตนี้ก็คือเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่น้องก็เขาจะดูแลเฉพาะในห้องของเขาก็คือทางเดิน อะไรพวกนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของ เจ้าของแฟลตที่จะต้องมาดูแลเนาะดู นี่ดูยายตุ๋ยไม่ได้มาทำความสะอาด หลายวันเลยพี่น้องที่ยายตุ๋ยไม่ได้มาก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะกวาดแล้วก็จะม็อบ สักหน่อยพี่น้องจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋าได้คุยกับคน ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็คือทั้งหมด 580 ปอนด์นะคะพี่น้อง แล้วก็ยังมี ที่จะต้องมาทำอีกก็คือ อันนี้ที่เขาจะต้องมาทำใหม่ ก็คือตัดตรงนี้ออกไป เขาบอกว่าเขายังไม่ บอกราคายายตุ๋ยเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำกี่วันพี่น้อง แล้วก็งานจะหนัก ขนาดไหนคือต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้คือเอาออกทั้งหมดเลยพี่น้อง เหลือเอาไว้เฉพาะต้นที่มีดอกสีชมพู นั่นแหละ อันนี้ก็คืองานชิ้นต่อไปแล้วก็อีกอันนึงที่จะต้องทำก็คือเอารั้ว เพราะว่ารั้วก็พังพี่น้องจ๋าเนี่ย รั้วตรงนี้ ที่มันเอ็นลงไปเนาะก็คือ จะให้เขาทำเอารั้วนี้ขึ้นมา นี่ งานใหญ่อีกชิ้นหนึ่งพี่น้องจ๋าแต่ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ภูมิใจแล้วที่ แฟลตสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะ กลับบ้านนะคะ และนี่ก็คือ ผักกาดน้ำหรือผักเอ็นยืดนะพี่น้อง นี่ ผักเอ็นยืดเขาก็จะมีอยู่สองชนิดด้วยกัน อันนี้จะเป็น ที่ ใบใหญ่นะพี่น้อง อันนี้ใบใหญ่ อยู่ข้างถนนเลยนะพี่น้อง นี่ค่ะ เอ็นของเขา และนี่ก็อีกพันหนึ่ง อันนี้จะเป็น พันใบเรียวใบเล็กใบยาวนะพี่น้อง พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เจ๊ตุ๋ยกลับมาถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านกลิ่นมะลิมันโชยไปถึงหน้าห้องยายตุ๋ยเลยพี่น้องยายตุ๋ยก็เลยต้องออกมาก่อน ยายตุ๋ยไป แฟลตกลับมาก็ วิ่งตรงมาที่ สวนเลยพี่น้องจ๋า จะมาเก็บ ลูก redcurrant ยายตุ๋ยก็ไปเก็บไอ้นี่มาด้วยพี่น้องดู เพราะว่า นกมาเก็บกินหมดยายตุ๋ยก็เลยเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ ลูกมะขามป้อมเนาะ เนี่ย แดงหมดแล้ว ถ้าไม่เก็บก็ เดี๋ยวมันก็จะร่วงพี่น้องจ้ะ ก็เลยต้องมาเก็บก่อน ยายตุ๋ยจะเล่าอะไรให้ฟัง ไปแฟลต ไปเจอพวก ที่เขาอยู่แฟลตกัน เขาก็ลงมาหายายตุ๋ยกันทุกคนเลย เขาบอกว่า เขาอยากจะ จัด ปาร์ตี้ เขาอยากจะจัดบาร์บีคิว เขาก็เลยบอกว่าให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่นี่ไป แล้วก็ไปเป็นประธาน <laughs> เขาบอกว่าจะให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ไปเป็นประธาน ทำบาร์บีคิว ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าพ่อใหญ่ไปไม่ได้ แต่ยายตุ๋ยน่ะไปได้ แต่เขาบอกว่าคือเขารู้นะว่ายายตุ๋ยทำ YouTube อะนะ เขาก็เลยบอกว่า แต่ไม่ให้ถ่ายรูปนะเขาบอก <laughs> คือเขารู้ดีว่ายายตุ๋ยจะทำ YouTube อย่างเวลาไปแฟลตอย่างนี้ยายตุ๋ยก็ ไปถ่ายรูปนะเขาก็เห็นอยู่ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดมาทำบาร์บีคิวเขาจะให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ไปเป็นประธานแต่ไม่ให้ทำ YouTube นะเขาบอก <laughs> แดงเยอะเลยพี่น้องจ๋า เนี่ย ดูสิ แดงเต็มต้นเลย คนที่เขาอยากจะเห็นพ่อใหญ่ก็เพราะว่า บางคนนี่เขายังไม่รู้เลยว่าพ่อใหญ่มีหน้าตาแบบไหน ก็คือคนที่เขาเห็นก็คือ คนรุ่นเก่า คนที่เขาอยู่นาน แบบอยู่นานๆแล้วพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่เมื่อก่อนนี้พ่อใหญ่ก็เป็นคนจัดการเองอะเนาะ แต่หลังๆมานี่ก็คือ ตั้งแต่พ่อใหญ่มีปัญหานี่ ก็ คือยายตุ๋ยเป็นคนจัดการเองเรื่องทุกอย่าง พ่อใหญ่ก็ไม่เคยได้ไปที่แฟลตก็เลย ไม่มีใครรู้จักแก แกก็อยากจะไปอยู่นะ แต่ว่า มันคงจะลำบากอะพี่น้อง ไปลำบากเพราะว่า ไปแล้วแกก็ต้องไปนั่งอยู่ในรถเข็น ยายตุ๋ยก็ไม่อยากจะให้แกไปนั่งนานๆ สงสารแก มะขามป้อมเหรอพี่น้อง ยายตุ๋ยก็ไม่ได้ห่อมันเนาะ ไม่ได้มาคุม ไม่เหลือพี่น้องจ๋า เหลือเท่าที่ยายตุ๋ยเอาให้ดูอะเหลือนิดเดียว พวกนกนี่มันก็ชอบวิตามินซี <laughs> ชอบวิตามินซีเหมือนคน กินของเปรี้ยว กินเปรี้ยวแบบไม่ต้องมีน้ำปูน้ำปลาเลย ไม่ต้องมีพริกเกลือ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเก็บ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
เก็บเสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้าได้2กะละมัง อีกกะละมังหนึ่งไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ มีทั้งลูกสุกลูกดิบนะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องไปเด็ดขั้วแล้วก็ เห็นลูกสาวบอกจะเอาไปให้เพื่อนที่ทำงาน เดี๋ยวจะแบ่งไปให้เขาด้วย สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ
ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเหมือนเดิมนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ